สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ จะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับโรงเรียนและโรงพยาบาลนั่นเองค่ะ จะมีคำศัพท์อะไรบ้างนั้น เด็กๆ มาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ School School โรงเรียน เด็กๆ มาสะกดคำตามคุณครูนะคะ S C H O O L School โรงเรียน Teacher Teacher ครู T E A C H E R Teacher ครู Student Student นักเรียน S T U D E N T Student นักเรียน Janitor Janitor นักการภารโรง J A N I T O R Janitor นักการภารโรง Hospital Hospital โรงพยาบาล H O S P I T A L Hospital โรงพยาบาล Doctor Doctor หมอ D O C T O R Doctor หมอ และคำสุดท้ายนะคะ Nurse Nurse พยาบาล N U R S E Nurse พยาบาล
ต่อไปให้เด็กๆหยิบหนังสือภาษาสำหรับเด็กปฐมวัยเล่มนี้ขึ้นมาได้เลย เด็กๆเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้เรียบร้อย ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำแบบฝึกกันเลยค่ะ สำหรับแบบฝึกในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเปิดหน้าที่ 20 เลย เมื่อเด็กๆเปิดมาแล้ว ก่อนอื่นเรามาอ่านคำสั่งกันก่อนนะคะ เด็กๆชี้นิ้วตามคุณครูนะคะ โรงเรียนของฉัน เขียนตัวเลขตำแหน่งของบุคคลในโรงเรียน ในช่องสี่เหลี่ยมของคำศัพท์ให้สัมพันธ์กัน และเขียนตามรอยประ อีกครั้งนะคะ เขียนตัวเลขตำแหน่งของบุคคลในโรงเรียน ในช่องสี่เหลี่ยมของคำศัพท์ให้สัมพันธ์กัน และเขียนตามรอยประ เอาละค่ะเด็กๆสำหรับแบบฝึกของเราในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นให้เด็กๆมาดูรูปของเรากันก่อนนะคะ ซึ่งรูปของเราในวันนี้เป็นรูปเกี่ยวกับอะไรเด็กๆทราบไหมคะ เก่งมากค่ะ ไปเกี่ยวกับโรงเรียนของฉันนั่นเอง ซึ่งโรงเรียนของฉันในรูปมีใครบ้างคะเด็กๆที่เด็กๆเห็นเลยใช่ไหมคะ ก็จะมีรูปเด็กๆใช่ไหมคะกำลังไหว้คุณครูอยู่นั่นเองค่ะ ยืนเข้าแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยใช่ไหมคะ และบุคคลท่านต่อมานะคะ นั่นก็คือคุณครูนั่นเองค่ะ ซึ่งกำลังยืนรอเด็กๆอยู่หน้าโรงเรียนใช่ไหมคะเวลาเด็กๆมาโรงเรียนตอนเช้า เด็กๆก็จะเจอคุณครูยืนรอเด็กๆอยู่แล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะต้องยกมือไหว้สวัสดีคุณครูด้วยนะคะ และบุคคลท่านต่อไปนะคะ นั่นก็คือคุณลุงภารโรงนั่นเองค่ะ ซึ่งคุณลุงนะคะจะมีหน้าที่ดูแลโรงเรียนของเราใช่ไหมคะ คอยดูแลรักษาความสะอาดให้กับโรงเรียนของเรานั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นรูปโรงเรียนของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆมาเขียนตามรอยประพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ คุณครูเขียนคำตามรอยประเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆจะต้องเขียนให้ตรงกันด้วยนะคะ และต่อไปเรามาหัดอ่านกันนะคะเด็กๆ คำที่1นะคะเด็กๆ S C H O O L school school แปลว่าโรงเรียนนะคะเด็กๆ อีกครั้งหนึ่งนะคะ S C H O O L school school แปลว่าโรงเรียนนั่นเองค่ะ มาดูคำต่อไปเลยนะคะ คำที่สองนะคะเด็กๆ S T U D E N T student student แปลว่านักเรียน อีกครั้งนะคะ S T U D E N T student student แปลว่า นักเรียน และคำสุดท้ายนะคะ T E A C H E R teacher teacher แปลว่า ครู อีกครั้งนะคะ T E A C H E R teacher teacher แปลว่า ครู เย้ เด็กๆเก่งกันมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆสังเกตนะคะว่าสองคำทางด้านล่างของเราจะมีช่องสี่เหลี่ยมอยู่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเติมตัวเลขที่แสดงตำแหน่งของบุคคลในโรงเรียนกันนะคะคำที่หนึ่งของเรานะคะ student student แปลว่า นักเรียน เด็กๆทราบไหมคะว่า นักเรียนมีตัวเลขแสดงตำแหน่ง หมายเลขอะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ หมายเลข 2 นั่นเอง เดี๋ยวเด็กๆเขียนเลข 2 ลงในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้เลยนะคะ เวลาที่เด็กๆเขียนตัวเลขลงในช่องนะคะ สังเกตนะคะว่าคุณครูจะเขียนตัวเลขเต็มช่องเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆเขียนตัวบรรจงให้เต็มช่องเลยนะคะคำที่สองนะคะ teacher teacher แปลว่าครูนั่นเองค่ะ เอ๊ะแล้วคุณครูของเรามีหมายเลขแสดงตำแหน่งหมายเลขอะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ หมายเลข 3 นั่นเอง เดี๋ยวเด็กๆเขียนหมายเลข 3 ลงในช่องสี่เหลี่ยมของเราตรงนี้เลยนะคะ เอาละค่ะเด็กๆสำหรับแบบฝึกในหน้านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนคำศัพท์ในหน้านี้ด้วยนะคะ และต่อไปคุณครูขออนุญาตท่านผู้ปกครองทำแบบฝึกเพิ่มอีกหนึ่งหน้านะคะ ให้เด็กๆเปิดหน้าถัดไปได้เลยค่ะ และแบบฝึกในหน้าถัดไปนะคะ ก็คือหน้าที่ 21 นั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆเปิดมาแล้วเรามาอ่านคำสั่งกันก่อนนะคะ เด็กๆใช้นิ้วชี้ตามคุณครูนะคะ คุณหมอและพยาบาลใจดี เขียนตัวอักษรที่มีอยู่ในคำศัพท์ตามรอยประ อีกครั้งนะคะเด็กๆ เขียนตัวอักษรที่มีอยู่ในคำศัพท์ตามรอยประสำหรับแบบฝึกของเรานะคะ ทางด้านซ้ายมือจะเป็นรูปคุณหมอและคุณพยาบาลนั่นเองค่ะ ส่วนทางด้านขวามือนะคะ จะเป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเด็กๆมาดูรูปภาพและอ่านคำศัพท์กันก่อนนะคะ รูปที่หนึ่งของเรานะคะเด็กๆก็คือรูปคุณหมอนั่นเองค่ะ เด็กๆมาอ่านตามคุณครูก่อนนะคะ หมอ หมอ เก่งมากค่ะ มาดูคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันนะคะ D O C T O R doctor doctor แปลว่าคุณหมอนั่นเองค่ะ เด็กๆสังเกตทางด้านขวามือของเราตรงนี้นะคะ จะเป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ สิ่งที่เด็กๆจะต้องทำนะคะ เราจะมาเขียนตามรอยประกันนะคะ แต่การเขียนตามรอยประในวันนี้เราจะไม่ได้เขียนทุกตัวนะคะ เราจะเขียนเฉพาะตัวอักษรที่มีอยู่ในคำศัพท์คำว่า doctor นั่นเองค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเด็กๆมาดูก่อนนะคะ ว่ามีตัวอักษรอะไรบ้างเอ่ย ตัวที่1นะคะ D E C A O T R O และ F นะคะเด็กๆ และเด็กทราบไหมคะว่า ตัวอักษรตัวไหนที่อยู่ในคำศัพท์บ้างคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะเด็กๆ ตัวอักษรตัวที่1นะคะเด็กๆ นั่นก็คือ D D เด็กมาสังเกตตัวอักษรทางด้านขวามือของเรานะคะ D อยู่ตรงไหนเอ่ย ใช่แล้วค่ะ อยู่ตรงนี้นั่นเอง เด็กๆเขียนตามรอยเลยนะคะ ตัวอักษรตัวที่2นะคะเด็กๆ O O เอ๊ะเด็กๆคะ ตัว O อยู่ตรงไหนเอ่ย เก่งมากค่ะ ตรงนี้นั่นเอง เด็กๆเขียนตามรอยเลยนะคะ ตัวที่3นะคะ C C แล้วตัวอักษร C อยู่ตรงไหนคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ อยู่ตรงนี้นั่นเอง ตัวที่4นะคะ T T มาช่วยคุณครูหาตัว T กันนะคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ตรงนี้นั่นเอง ตัวต่อไปนะคะเด็กๆ O O เอ๊ะแล้ว O อยู่ตรงไหนคะ เก่งมากค่ะ ตรงนี้นั่นเอง และตัวสุดท้ายนะคะเด็กๆ R R เด็กๆมาช่วยคุณครูหา R กันนะคะ เก่งมากค่ะ อยู่ตรงนี้นั่นเองสำหรับคำศัพท์ทางด้านบน เราเขียนตามรอยประครบแล้วนะคะเด็กๆ ส่วนตัวอักษรที่เหลือเราไม่เขียนตามรอยนะคะ เพราะตัวอักษรเหล่านั้นไม่ได้อยู่ในคำศัพท์ของเรานั่นเองค่ะ และตัวที่เด็กๆจะต้องเขียนตามรอยนะคะ นั่นก็คือ D C O T R O นั่นเองค่ะเด็กๆ เอาละค่ะ เรามาดูรูปภาพทางด้านล่างกันบ้างนะคะ รูปทางด้านล่างของเรานะคะ นั่นก็คือ รูปคุณพยาบาลนั่นเองค่ะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ พยาบาล อีกครั้งนะคะ พยาบาล เก่งมากค่ะ มาดูคำศัพท์กันนะคะเด็กๆ N U R S E nurse พยาบาล อีกครั้งนะคะ N U R S E nurse พยาบาล เก่งมากค่ะ เด็กๆมาดูตัวอักษรทางด้านขวามือของเรากันบ้างนะคะ ว่าจะมีตัวอักษรตัวไหนที่อยู่ในคำศัพท์ของเราบ้างเอ่ย มาดูตัวที่1กันเลยนะคะ N U J R O A D E และ S นะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัวอักษรตัวไหนที่อยู่ในคำศัพท์ของเรากันบ้างเอ่ย ตัวที่1นะคะ N A เด็กๆมาสังเกตทางด้านขวามือของเรานะคะ ช่วยคุณครูหาตัว N หน่อยได้ไหมคะ ว่าอยู่ตรงไหนเอ่ย เก่งมากค่ะ อยู่ตรงนี้นั่นเอง ตัวต่อมานะคะ U เด็กๆคะ หาตัว U เจอหรือเปล่าเอ่ย ใช่แล้วค่ะ อยู่ตรงนี้นั่นเอง ตัวที่3นะคะ R A แล้วตัว R อยู่ตรงไหนเอ่ย เก่งมากค่ะ ตรงนี้นั่นเอง และตัวต่อไปนะคะ S A แล้ว S อยู่ตรงไหนนะเด็กๆหาเจอไหมคะ เก่งมากค่ะ อยู่ตรงนี้นั่นเอง และตัวสุดท้ายนะคะ E เด็กๆคะ E อยู่ตรงไหนเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ตรงนี้นั่นเองแดนคุณครูเขียนตามรอยครบแล้วนะคะเด็กๆสำหรับตัวอักษรที่อยู่ในคำศัพท์ เอาละค่ะ ส่วนตัวที่เหลือนะคะ เราไม่เขียนนะคะเด็กๆ เพราะไม่ได้อยู่ในคำศัพท์นั่นเองค่ะ เราจะเขียนทั้งหมด 5 ตัวนะคะ นั่นก็คือ N U R E และ S นะคะเด็กๆ เอาละค่ะเด็กๆสำหรับแบบฝึกในวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆคะเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืมทบทวนตรวจสอบความเรียบร้อย ความถูกต้องที่เด็กๆทำกันด้วยนะคะสำหรับแบบฝึกในหน้านี้นะคะ เด็กๆไม่ได้เขียนตามรอยครบทุกตัวอักษรนะคะ เราจะเขียนเฉพาะตัวอักษรที่อยู่ในคำศัพท์นะคะเด็กๆ อย่าลืมทบทวนกันให้เรียบร้อยด้วยนะคะ และสำหรับแบบฝึกในวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูในไลน์กลุ่มนะคะ